กองทัพบกอุปถัมภ์เพชราวุธวิทยาค่ะในพระอุปถัมภ์นะคะ เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะคะลำดับต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข1ถึงหมายเลข6ให้กรรมการออกรางวัลท่านละ1หมายเลขค่ะเพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายค่ะ เมื่อกรรมการทั้ง6ท่านติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ ในปี 2568 นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น SOE Award จำนวน 2 รางวัลนะคะได้แก่ รางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจยั่งยืนและรางวัลชมเชยประเภทรางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่นด้านความคิดสร้างสรรค์ซึ่งสะท้อนความมุ่งมั่น สร้างคุณค่าร่วมเพื่อการเติบโตไปกับสังคมไทยอย่างยั่งยืนค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนพี่น้องประชาชนระวังมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อผู้บริหารหรือดัดแปลงภาพด้วย AI เผยแพร่บน TikTok หลอกลวงว่ามีเลขเด็ดซึ่งทั้งหมดเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นนะคะอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์ต่อและอย่ากดลิงก์หรือกดเข้ากลุ่มใดๆเพราะท่านอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพและอาจสูญเสียทรัพย์สินหรือข้อมูลส่วนบุคคลได้ค่ะ ขณะนี้นะคะกรรมการทั้ง6ท่านกำลังขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ จากนั้นนะคะประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือค่ะหากตรวจพบโลหะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลนะคะประกอบไปด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลมตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวนะคะชุดละ10ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลขค่ะและลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึงหมายเลข9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่ 17 มกราคม 2569 ในวันที่ 5 มกราคม 2569 และสลากจองล่วงหน้างวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ในวันที่ 6 มกราคม 2569 ค่ะโดยแบ่งเป็น 2 รอบนะคะรอบแรกตั้งแต่เวลา 7:30 น. ถึง 10 น.ค่ะหากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดให้ทำรายการจองรอบที่ 2 ในเวลา 15 น.ถึง 16 น.